อยากเก่งอะไรให้ทำแบบนี้ หนึ่ง คิดว่าทำได้ จุดเริ่มต้นของความสำเร็จนั้นอยู่ที่ความคิด คิดว่าทำได้ก็จะเริ่มต้นทำตามที่คิด คิดว่าเป็นไปไม่ได้ก็จะไม่ทำอะไร คนที่ทำอะไรได้เก่งเขาจะมีความคิดอยู่ตลอดเวลาว่าทำได้ ฝึกฝนได้ เรียนรู้ได้ ทำให้เป็นก็ทำจนเป็นได้ ความคิดแบบนี้จึงทำให้เขาทำอะไรได้ดีขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้น จนกระทั่งกลายเป็นคนเก่ง อย่าจำกัดตัวเองด้วยความคิด ชีวิตไม่มีลิมิต ถ้าคิดว่าทำได้ สอง ทำทันที คนที่เขาเก่งเขาจะมีผลงานอยู่มากมาย และเคล็ดลับนั้นไม่ได้อยู่ที่เขาทำได้ แต่อยู่ที่เขาได้ทำครับ เพราะมีอีกตั้งหลายอย่างที่เขาทำแล้วก็ทำไม่ได้ เพราะเวลาทำมันจะมีเรื่องทำได้ แล้วก็ทำอะไรที่ไม่สำเร็จ ทำสิบอย่างล้มเหลวสักแปด ทำสำเร็จสักสอง และไอ้สองอย่างที่เขาทำได้ เขาจะกลายเป็นคนเก่งที่ทำได้สำเร็จครับ แต่ถ้าไม่ทำอะไรเลย ก็ย่อมจะไม่มีผลลัพธ์อะไรเกิดขึ้นสักอย่าง เพราะว่าไม่ได้ทำอะไร ไม่มีความล้มเหลวใดที่จะแย่ไปกว่าการไม่กล้าทำ สาม ไม่กลัวงานยาก คนเก่งเขาจะไม่ดีใจเมื่อเจออะไรที่มันง่ายๆ เพราะเขาเชื่อว่ายิ่งง่ายก็ยิ่งแจ้งเกิดได้ยาก ถ้าง่ายๆใครเขาก็ทำได้ เขาก็จะกลายเป็นคนที่หาได้ยากไม่ได้ หรือของที่ง่ายๆใครเขาก็ขายกันก็ยิ่งได้ขายยาก เพราะคู่แข่งมันมีมาก คนเก่งจึงชอบอะไรที่มันยากๆ เพราะมันดูท้าทาย หรือใครคิดว่าทำไม่ได้หรือสำเร็จได้ยากเนี่ย แม่อยากทำครับ เพราะเวลาทำได้ผลลัพธ์มันคุ้มค่า คนเก่งจึงไม่ play safe อย่างเดียว เขากล้าเสี่ยงกล้าแลกกล้าลุยกล้าลงทุนกล้าที่จะลงมือทำโดยศึกษามาเป็นอย่างดีแล้ว โดยเหตุนี้เขาจึงกลายเป็นคนเก่งกว่าคนธรรมดาทั่วไป กฎอย่างหนึ่งของการสร้างความเก่งในชีวิต คือถ้าไม่กล้าทำกล้าคิดก็ไม่มีสิทธิ์ได้ สี่ พร้อมปรับเปลี่ยน คนเก่งเขาจะไม่ติดยึดอยู่กับวิธีการเดิมๆ ความรู้เก่าๆ ทักษะที่ล้าสมัย หรืออะไรที่มันหมดยุค คนที่เก่งเขาพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงทั้งตัวเอง วิธีคิด วิธีทำธุรกิจหรือการงานให้มันเข้ากับยุคสมัย คนเก่งเขาจะเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา ไม่ใช่แค่เอาตัวรอดเท่านั้น แต่เขาจะทำมันจนติดเป็นไลฟ์สไตล์ คือกลายเป็นการทำประจำแบบอัตโนมัติ โดยไม่ต้องให้ใครบังคับ หรือต้องมาบังคับตัวเอง และคนเก่งเขาจะแสวงหาประสบการณ์อย่างสม่ำเสมอ และหนึ่งในประสบการณ์ที่ล้ำค่าก็มาจากความล้มเหลว ดังนั้นคนเก่งจะไม่กลัวการล้มเหลว เพราะเขาเชื่อว่าบทเรียนที่ดีสุดได้มาจากประสบการณ์ที่ล้มเหลวที่เลวร้ายที่สุด